ปิดฉาก NocNoc เมื่อทุนใหญ่หมื่นล้านระดับประเทศยังแบกต่อไม่ไหวเบื้องหลังการปิดแพลตฟอร์มครั้งนี้
ไหว
ยอดขาดทุนสะสมเท่าไหร่มาเจาะงบการเงินดูพร้อมกัน เดี๋ยวสรุปให้ฟังครับ ข่าวนี้สดแบบล่าสุดเลยครับ เมื่อบริษัทร่วมทุนที่ชื่อว่า Better B โดยมีบริษัทระดับประเทศอย่าง SCC ปูนใหญ่ถือหุ้นอยู่ 50% เขาได้ตัดสินใจยุติกิจการ NocNoc แพลตฟอร์มวัสดุที่เกี่ยวกับบ้านทิ้งแลกกับการรับรู้ผลขาดทุนถึง 1,800 ล้านบาท ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ถ้าดูจากงบการเงินล่าสุดก็เหมือนจะมีสัญญาณเตือนมาก่อนแล้วว่าทำไม SCC ถึงไม่ยอมแบกต่อหลัง NocNoc เนี่ยขาดทุนสะสมหลายปีติดต่อกัน และยังไม่เคยทำกำไรได้เลยครับ ข้อ 1 เลยนะครับคือสัญญาณเตือนของบริษัทกำไรกลุ่ม
ตัด
retail ในเครือของ SCC เนี่ยหายเหลือแค่100 ล้าน ร่วงลงกว่า 90% จากปีก่อนภาวะแบบนี้ก็ไม่เอื้อให้แบกภาระเพิ่ม
ในสภ
ต้องตัดธุรกิจที่ไม่ทำกำไรทิ้ง และข้อ 2 นะครับ เป็นการจัดพอร์ตใหม่ ซึ่งการจัดพอร์ตของ SCC เนี่ยเริ่มตั้งแต่ไตรมาส 3 ปีก่อนแล้วการบันทึกขาดทุนจากการด้อยค่าสินทรัพย์กว่า
มี
1,900 ล้านบาท การปิดแพลตฟอร์ม NocNoc เนี่ยเลยเหมือนเป็นโดมิโนตัวล่าสุดที่ล้มตามมา เพื่อรักษาเสถียรภาพระยะยาว และข้อ
และ
3 คือการรักษาสภาพคล่อง ถึงแม้ว่าปัจจุบันมีเงินสดในมือถึง 34,000 ล้านบาทก็มองว่าเก็บไว้ดีกว่า
แต่
burn ทิ้งปัจจุบันต้นทุนการเงินของ
เพราะ
SCC ก็สูงอยู่แล้วถึง 8,000 กว่าล้านบาท การเก็บเงินสดไว้เสริมสภาพคล่องและจ่ายหนี้หุ้นกู้จะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าที่ไปถมเงินลงในสตาร์ทอัพที่ยังไม่มีจุดคุ้มทุน
น่า การ
ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้หลักๆ ก็เพื่อตัดภาระขาดทุน จริงๆถ้ามองภาพรวมของ
ทุน
SCC นะครับ ถ้าอยากทำต่อเนี่ยก็ยังไหว แต่ปัจจุบันเนี่ยสงครามอีคอมเมิร์ซเดือดมากๆ
แต่
และการปิดตัว NocNoc เนี่ยก็ไม่เป็นผลดีต่อคนไทยเลย ส่วนตัวก็เคยซื้อแอปนี้อยู่หลายครั้งนะครับ ได้ทั้งโค้ดได้ทั้งเงินคืนจากบัตรเครดิตมาเยอะมาก ใครเคยใช้แอปนี้บ้าง และมีประสบการณ์ยังไงมารีวิวให้ฟังกันหน่อยนะครับ